สวัสดีครับวันนี้จะพามาชม เวน่อมพูงาน Marvel Legends ไองานนี้จะเป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับ ข้างกล่องก็จะมีสกรีนเป็นเวน่อมพู แบบนี้ นี่ ภายในกล่องจะมี ดาบ ซามูไรสองเล่ม มีมือเปลี่ยนหนึ่งคู่แล้วก็มีฝักดาบติดด้านหลังอีกหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวมาแกะกันเลย ดูข้างในกันเลย นี่ ด้านในก็จะมาเป็นถาดพลาสติกแบบนี้นะครับ ตัวหุ่นกันเลย อืม ค่อนข้างจะแน่นพอสมควรเลยนะ เอาเอา อืม อืม โอ้โห นี่มาแล้ว วางไว้ก่อนนะ จะล้มไหมเนี่ย ตอนนี้ก่อน ดูอุปกรณ์ในห้องอุปกรณ์ในกล่องนะ มาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับ มีมือเปลี่ยน หนึ่งคู่ แข็งเหลือเกิน โอ้ย ก็จะมีฝักดาบนี้ เอา ออกมาสิเฮ้ย อ้าว เออ นี่ ออกยากออกเย็น ฝักดาบวัสดุเอ้ยวัสดุเป็นพลาสติกนะครับว่าเป็นยางเอ้ยไป อะไรเนี่ย วัสดุเป็นยางนะ นี่งอตัวได้วางไว้ก่อน ชิ้นต่อไป ดาบซามูไร หนึ่งคู่ สองเล่ม นะนี่ออกง่ายหน่อย อืม นี่อุปกรณ์ หมดแล้วจะมีแค่นี้ ชึบ เก็บกล่องก่อนนะ มาเรามารีวิวตัวโมเดลกันเลยโอ้ย ของที่ให้มาก็จะมีประมาณนี้นะครับไม่เยอะมากก็จะมีมือเปลี่ยนหนึ่งคู่ ดาบสองเล่ม มีฝักดาบอีกหนึ่งชิ้น แค่นี้ ไม่มีหัวเปลี่ยนนะตัวนี้ อ่ะ ดูกันเลย detail ของตัวหุ่นนะครับ ชึบ นี่ ด้านหลังโอ้ ตัวนี้เขาเคยทำมาเป็นบาร์ฟนะครับ เมื่อก่อนราคาสูงมากเลยนะถ้าเป็นบาร์ฟ สามพันกว่าบาทเลยนะ แต่ตัวนี้มาในราคาหนึ่งพันเปิดพีไปหนึ่งพัน ไม่ถึงพันหกครับ นี่ตัวนี้มีรายละเอียด detail ตรงลิ้นด้วยนะ นี่ ฟันก็ทำมาสวยอยู่นะ ของผมตาเขาจะ สกรีนมาต่ำไปนิดนึง เพื่อนดูตรงตา โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ แต่เคลื่อนไปนิดเดียวไม่เป็นไรพอรับได้อยู่ detail โดยรวมก็จะประมาณนี้ การจัดท่า action ก็ ขา งอได้ เป็น double joint นะครับสำหรับตัวขา นี่งอได้ประมาณนี้เลยนะ นี่ double joint สำหรับแขน แขนเป็น single joint นะ งอได้แค่นี้ ตัวนี้สีจะเข้มกว่าตัวบาร์บนะครับ ตัวบาร์บสีมันจะอ่อน สีมันจะอ่อนกว่าตัวนี้ สีแดงนะฮะ ผมก็ไม่เคยจับเล่นเหมือนกัน เพราะว่าราคาแพงมากเลย หายากด้วย
Wow.
แต่ตัวนี้ทำมาใหม่ ตัวนี้เพิ่งออกมาเดือนที่แล้วเองมั้ง สำหรับ Venompool Marvel Legends นี่ นี่ อ่ะ อุ้ย ล้ม มา มาใส่ฝักดาบกันนะ ฝักดาบตัวนี้จะติดกับตัวสายยูตรงนี้เลยนะฮะ สวมเข้าไปได้เลย มันจะมีช่องให้ใส่อยู่ สวมเข้าไปเลย ดันเข้าไป ค่อยๆทำนะ เดี๋ยวผมขอใส่แป๊บหนึ่ง อ่า ใส่แล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ ไม่หลุดง่ายนะ สำหรับฝักดาบ ค่อนข้างแข็งแรงเลย อ่ะ เรามาดาบมาเสียบกันนะ ปึ๊บ อ่ะ ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีร่อง ตรงนี้จะใหญ่ ตรงนี้จะเล็ก อ่ะ ตรงด้านที่มันใหญ่ เอาไว้รับกับสันเนี่ยครับ เสียบเข้าไป ฟิตๆหน่อยนะ อืม เรียบร้อย
Wow.
ตัวนี้ไม่รู้มัน มันมีแค่ในเกมหรือเปล่าไม่รู้นะ สำหรับ Venompool ตัวนี้นะครับ มือเปลี่ยนผมยังไม่เปลี่ยนแล้วกันนะ ก็ไม่มีอะไรเป็นมือ เป็นมือ อันเนี้ย เป็นมือตะปบนะฮะ กรงเล็บ แต่ตรงเล็บเขาไม่ได้ทำสีมาให้นะ มันจะเป็นแดงล้วนเลย นี่ สีแดงล้วนเลย ไม่ได้ทำสี ถ้าเราจะจับอาวุธก็ นี่ สวมเข้าไปได้เลย อึ๊บ อ๋อ วัสดุของตัวดาบจะเป็นยางเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะ เสียดาย แอบเสียดายเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเจอความร้อนนี่มันงอแน่เลย สำหรับวัสดุตัวดาบนะ อ่อนๆ นิ่มๆ เอาไปทำสีน่าจะสวยนะครับ ทำสีเพิ่มเติมน่าจะสวยอยู่ ตรงนี้ก็เป็นยางนิ่มๆ เขาทำลายมาด้วยนะ เนี่ย เหมือนลายการใช้งาน
Wow.
เป็นรอยตะปุ่มตะป่ำ นี่นะ เอาไปทำสีน่าจะสวย เพราะทำมาเป็นสีพลาสติกเลยนะ ตัวนี้ไม่ได้ทำสีมา ฉีดไอฉีดสีเข้าไปในพลาสติกเลย ทำสีเพิ่มน่าจะสวย สวมเข้าไป อ่ะ จะออกมาประมาณนี้ รับวีนอมพู ใส่ไหม ต้องแบบนี้ นี่ นี่ เท่มากเลย ลองเทียบสเกลความสูงกับ Deadpool งาน Marvel Legends นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นล็อตเก่านะ สีมันจะออกเข้มๆนิดนึง ให้โฟกัสนะ ชัดไหม นี่ Deadpool Marvel Legends ลองเทียบสเกลความสูงกับ Venom งาน Marvel Legends นะ นี่ ความสูงจะ สูงกว่า Venom นิดหน่อย แต่เทียบกับ Deadpool สูงกว่าเยอะเลยนะ Venom กับ Deadpool รวมกัน เป็น Venompool นี่ หมุนรอบ ตัว ตัวนี้ detail สวยเลยนะ สวยมาก ไปชม insert กันเลย ปัง